เวลาเราเจอลูกเหวี่ยง ลูกอารมณ์ไม่ดี บางทีเราอาจจะ handle ได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าเราเข้าใจสไตล์ของลูก บุคลิกของลูก เราจะรับมือได้ดีขึ้น เพื่อความสงบสุขของบ้านเรา ก่อนจะไปดูการรับมือ มาดูสัตว์ทั้ง 4 ประเภทนี้ ว่ามีลักษณะเด่นและคติประจำใจอะไรบ้าง เราจะบอก 9 ลักษณะเด่น และ 1 คติประจำใจ รวมเป็น 10 คะแนน ต่อสัตว์ 1 ประเภท ชวนแม่ๆมานับกันว่าลูกเราตรงกับประเภทไหนมากที่สุด แต่บอกเลยนะ ลูกอะไม่ได้ตรงกับที่เราคิดไว้หรอก บางทีเราคิดว่าเรารู้จักเขาดีแล้ว แต่ไปดู list นี้อาจจะแปลกใจ สวัสดีค่ะ แม่แม่พ่อพ่อทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mom Needs Matcha เราเป็นแม่ลูกสอง และเรารู้ดีว่าการเลี้ยงเด็กมันไม่ง่าย มันมีเรื่องต้องคิดต้องทำต้องดูแลอยู่ตลอดเวลา แต่มนุษย์แม่อย่างเรารอดมาได้ เพราะเรามักรวมตัวคุยกันเรื่องลูก นั่นแหละที่มาของช่องนี้ เพราะฉะนั้นเชิญล้อมวงเข้ามาพร้อมมัทฉะในมือ มาเมาเรื่องลูกกันค่ะ เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราจะใช้วิธีการชมการสอนแบบเดียวกันได้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าใครมีลูกมากกว่าหนึ่งจะตอบทันทีว่าไม่ได้ เพราะวิธีหนึ่งใช้ได้ผลกับคนหนึ่ง ใช้วิธีเดียวกันกับอีกคนไม่ได้ โดยทั่วไปแล้วบุคลิกภาพมักเป็นไปตามว่าเขาเป็นพี่หรือน้อง ถ้าเป็นพี่คนโตมักจะมีความเป็นผู้นำและรับผิดชอบสูง คนกลางมีเพื่อนมากมาย รักสงบ และคนเล็กทะเล้นขี้อ่อน แต่นอกจากลำดับที่เกิดของเขาแล้วเนี่ย แต่ละคนมีบุคลิกที่ติดตัวมาด้วยตั้งแต่เกิด แบบทดสอบ personality test ของจอห์นเทรนต์เนี่ย ได้แบ่งบุคลิกของคนไว้เป็น 4 ประเภท และเพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่าย บุคลิกทั้ง 4 ประเภท ถูกจับคู่เข้ากับลักษณะเด่นของสัตว์ 4 ประเภท และเมื่อเราบอกกับลูกว่าเขามีความเป็นผู้นำเหมือนสิงโต เขาขี้เล่นเหมือนนาก เขาอ่อนโยน ใจดีเหมือน Golden Retriever เขาขยันเหมือน Beaver ที่ชอบสร้างเขื่อนอย่างในการ์ตูน เด็กๆจะนึกภาพตามได้ทันที แม่ๆก็สามารถนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อลูกเป็นประเภท G หรือ Golden เมื่อเขาทำงานอะไรได้ดี เช่นมาช่วยเราทำงานบ้าน ช่วยล้างจาน เราชื่นชม ขอบคุณมากเลยลูก ช่วยแม่ล้างจาน จานสะอาดมาก เขาจะ happy ถ้าลูกเป็นสิงโต เราอาจจะให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ในเรื่องที่สามารถทำได้ตามอายุ จะเห็นได้ว่าการรู้ประเภทบุคลิกของลูกเนี่ย จะทำให้เราตอบสนองได้ดีขึ้น รวมไปถึงการส่งเสริมบางจุดด้วย เพื่อไม่ให้มันล้นจนกลายเป็นจุดอ่อนของลูก แต่ให้ดีไปกว่านั้น เราชวนหันมาดูตัวพ่อแม่ด้วยว่าเป็น type ไหน ถ้าลูกใจร้อน ชอบตัดสินใจแบบสิงโต แต่แม่เป็นโกลเด้นแสนอ่อนโยน จะสื่อสารกันยังไง จะจัดการกันยังไง ถึงจะ work ที่สุด ถ้าพ่อเป็นบีเวอร์เจ้าระเบียบ แต่ลูกเป็นนากจอมทะเล้น จะหาความสมดุลยังไง หรือถ้าทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเป็นสิงโตกันหมดบ้านเลย จะอยู่ถ้ำเดียวกันยังไง มาดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูการรับมือ มาดูสัตว์ทั้ง 4 ประเภทนี้ ว่ามีลักษณะเด่นและคติประจำใจอะไรบ้าง เราจะบอก 9 ลักษณะเด่น และ 1 คติประจำใจ รวมเป็น 10 คะแนน ต่อสัตว์ 1 ประเภท ชวนแม่ๆมานับกันว่าลูกเราตรงกับประเภทไหนมากที่สุด แต่บอกเลยนะ ลูกอะไม่ได้ตรงกับที่เราคิดไว้หรอก บางทีเราคิดว่าเรารู้จักเขาดีแล้ว แต่ไปดู list นี้อาจจะแปลกใจ และแน่นอนว่าเมื่อเป็นเด็กโต อาจจะใกล้เคียงมากกว่า1ประเภท เพราะมีความซับซ้อนใน character มากขึ้น อย่างผู้ใหญ่บางที เป็นอันนี้ 40% เป็นอันนี้ 30% ที่เหลือเป็นอีกอันนึง อย่างละหน่อยอย่างละนิดมันเป็นความซับซ้อนของ character แต่ลองมาฟังกันเพื่อจะรับมือได้ดีขึ้น เริ่มค่ะ สิงโตอย่างที่บอกมีความเป็นผู้นำ ลักษณะเด่น 1. มีความเป็นผู้นำสูง 2. ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวรวดเร็ว 3. เป้าหมายมีไว้พุ่งชน 4. ชอบแก้ปัญหา 5. ใจร้อน 6. ชอบการแข่งขัน 7. รับผิดชอบ 8. ตรงไปตรงมา 9. รักความยุติธรรม 10. คติประจำใจ ลงมือทำเลย ได้กี่คะแนนกันบ้าง ถัดมา นาก ติส มีความติส ลักษณะเด่น 1. เป็นคนคุยสนุกสนาน 2. พูดเก่ง เล่าเรื่องสนุกน่าฟัง 3. ชอบแสดงออก 4. ใส่ซื่อ 5. กระตือรือร้น 6. พลังล้น active สุดๆ 7. มองโลกในแง่ดี 8. มีน้ำใจ และชอบให้กำลังใจคนอื่น 9. ชอบลองอะไรใหม่ๆ 10. คติประจำใจ เล่นอันนี้สนุกดี หรือหาอะไรสนุกสนุกทำกัน ถัดมาโกลเด้นใจดี ลักษณะเด่น 1. อ่อนโยน 2. เข้ากับคนง่าย 3. ขี้สงสาร 4. ไม่ทำร้ายใคร 5. ภักดี รักเพื่อนรักครอบครัว 6. ซื่อสัตย์ 7. เป็นผู้ฟังที่ดี 8. ใจเย็น 9. รักสันติ 10. คติประจำใจ อย่าทะเลาะกัน ยอมได้ก็ยอม ประเภทสุดท้าย Beaver เป็นคุณนายหรือคุณชายระเบียบ ลักษณะเด่น 1. ขยัน 2. ใส่ใจรายละเอียด 3. เป็นระเบียบเรียบร้อย 4. ทำอะไรต้องดีที่สุดมาตรฐานสูงเสมอ 5. ตรงต่อเวลาไม่ชอบสาย 6. วางแผนรอบคอบ 7. ทำตามกฎอย่างเคร่งครัด 8. ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง 9. ตัดสินใจช้าเพราะคิดรอบด้าน 10. คติประจำใจทำให้ถูกต้องและเป็นระเบียบเป็นยังไงกันบ้าง ตรงข้อไหนกันมากที่สุด ทีนี้พอเข้าใจลูกแล้วอาจจะลองกลับไปฟังซ้ำเพื่อดูว่าเราเองในฐานะพ่อแม่เป็นประเภทไหนด้วย ทีนี้พ่อแม่ทั้ง 4 ประเภทกับลูกทั้ง 4 ประเภทมักมีปัญหาอะไรกันและแก้ยังไงดี ประเภทที่ 1 สิงโตเนี่ยลักษณะเด่นเขาคือมีความเป็นผู้นำสูงมั่นใจกล้าแสดงออก แต่สิ่งที่ต้องปรับก็คือใจร้อนแล้วก็ด่วนตัดสินใจ อาจจะไม่ฟังความเห็นของคนอื่น ในเด็กเล็กเนี่ยเขาอาจจะไปเล่นบทบาทสมมติกับเพื่อน แล้วก็บังคับให้เพื่อนเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วถ้าเพื่อนไม่ทำตามก็อาจจะโกรธและพยายามบังคับต่อ เราอาจจะช่วยสอนว่าการเล่นด้วยกันเนี่ยต้องฟังความเห็นคนอื่นด้วย สนุกไปด้วยกัน มันดีกว่าที่บังคับให้ทุกคนเป็นไปตามที่เราต้องการทั้งหมด อย่างนี้เพื่อนก็อาจจะไม่สนุกและไม่อยากเล่นกับเรา ในขณะที่เด็กโตเนี่ยต้องการเป็นที่หนึ่งในทุกอย่าง เวลาเล่นกีฬาแพ้จะเสียใจมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมว่าการเล่นเป็นทีมสำคัญกว่าแพ้ชนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น เราอาจจะให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น ในเรื่องที่เหมาะสมกับวัยเขาด้วย สิ่งที่เราควรระวังกับเด็กที่เป็นไทป์ของสิงโตเนี่ยคือการออกคำสั่งโดยไม่อธิบายเหตุผล เช่น ต้องฟังแม่ เพราะแม่เป็นแม่ คือถ้าเราจะออกคำสั่งเนี่ยหรือว่าให้เขาทำอะไรเราต้องมีเหตุผลประกอบที่ชัดเจน ในขณะเดียวกันถ้าเราหย่อนเราไม่เข้มงวดกับกฎที่ตั้งไว้กฎที่จำเป็นจะต้องมี เขาก็จะไม่ชอบอีก เขาจะรู้สึกต่อต้าน เพราะว่าลูกสิงโตชอบความชัดเจนและมีเหตุผล ทีนี้ถ้าพ่อแม่มีลูกสิงโต แล้วพ่อแม่เป็นสิงโตด้วยเหมือนกัน เราก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ถ้าพ่อแม่เป็นนากอาจจะต้องแบ่งเวลาสนุกกับเวลางานให้ชัดเจนว่ากฎเป็นกฎ เพราะว่าลูกสิงโตต้องการความสม่ำเสมอและชัดเจน ในขณะเดียวกันถ้าพ่อแม่เป็นโกลเด้นจะสามารถเป็นตัวอย่างในการมีเมตตาใจดีต่อคนอื่นให้ลูกเห็น แต่ต้องหนักแน่นกับกฎ แม้ว่าจะต้องขัดกับลูกเราก็ถอยไม่ได้ ถ้าเป็นกฎที่จำเป็นจะต้องมี ถ้าพ่อแม่เป็นบีเวอร์อาจจะต้องยอมให้ลูกตัดสินใจบ้าง แม้ว่าเราจะมีแบบแผนของเราถ้าบางเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจ เราต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าทำไมเราต้องเป็นคนตัดสินใจ ถัดมาเด็กนาก น้องนากหรือน้องออตเตอร์ของเราเนี่ยเด่นในการมองโลกในแง่ดีคุยเก่งแล้วก็เพื่อนเยอะ แต่ว่าจะต้องปรับในแง่ของความไม่เป็นระเบียบ แล้วก็ขี้เบื่อ เพราะว่าน้องนากเนี่ยชอบความเป็นอิสระแล้วก็ชอบความสนุก ในเด็กเล็กเราอาจจะเห็นว่าลูกนั่งเล่นเลโก้แป๊บหนึ่งลุกไปวาดรูปอีกแป๊บหนึ่งลุกไปร้องเพลง ซึ่งเราอาจจะชวนทำเป็นอย่างๆให้เสร็จและเก็บเข้าที่ก่อนจะไปทำอย่างอื่นต่อ ในขณะที่เด็กโตเนี่ยห้องรกโต๊ะรกทำของหาย เราก็ต้องสอนการจัดเก็บของให้เป็นที่ให้เป็นระเบียบ หนังสือเก็บเข้าตู้ปากกาลงกล่องการ์ตูนอยู่บนชั้น สิ่งที่ต้องระวังกับเด็กออตเตอร์หรือนากเนี่ยก็คือการคาดหวังให้ทำตามกฎอย่างเข้มงวด เราควรจะให้เขารับผิดชอบเป็นเรื่องๆแต่วิธีการอาจจะแล้วแต่เขา ถ้าพ่อแม่ที่เป็นสิงโตมีลูกเป็นนากอย่าลืมว่าลูกต้องการกำลังใจจากพ่อแม่ แม้ว่าเราจะนำตัดสินใจนำไปข้างหน้า แต่เราอย่าลืมหันกลับมาให้กำลังใจเขาด้วย ถ้าพ่อแม่เป็นนากเหมือนลูก เราจะต้องเป็นตัวอย่างให้ชัดเจนว่างานเป็นงานเล่นเป็นเล่น ไม่เอามาปนกัน ถ้าพ่อแม่เป็นโกลเด้น ลูกเป็นนากอาจจะดูพลังล้น สำหรับคนที่รักสงบชอบอยู่เงียบๆแต่เขาก็ยังต้องการให้คุณยอมรับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องค่อยๆปรับจูนกันไป ถ้าพ่อแม่เป็นบีเวอร์มีแบบแผนชัดเจนก็อย่าลืมว่าลูกต้องการใช้เวลากับเพื่อน การได้พูดคุยเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเขา เพราะว่ามันเป็นบุคลิกเป็น personality ของเขา ประเภทที่ 3 ถ้าลูกเป็นโกลเด้นเขาจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นและใจเย็น แต่สิ่งที่อาจจะต้องปรับคือการยอมจนไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้อะไร แล้วก็ไม่กล้าแสดงออก ลูกโกลเด้นเนี่ยชอบคำชมและสิ่งแวดล้อมที่สงบในเด็กเล็ก ถ้าอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเพื่อนแย่งของเล่นอาจจะยอม ทั้งๆที่ยังเล่นไม่เสร็จ เราต้องสอนให้เขารักษาสิทธิ์ตัวเอง ถ้าไม่อยากให้ก็ต้องบอกให้ชัดว่าให้เพื่อนรอก่อน ในเด็กโตอาจจะไปเลือกวิชาตามเพื่อนโดยที่ตัวเองไม่ได้ชอบ เราก็ต้องค่อยๆแนะนำว่าการใช้เวลากับเพื่อนเนี่ยเราไปใช้เวลาอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แล้วก็ควรเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบเพื่ออนาคตของตัวเองมากกว่าที่จะเลือกตามเพื่อน สิ่งที่ต้องระวังคือไม่บอกว่าลูกอ่อนแอเกินไป คิดมากเกินไป ยอมคนเกินไป ถ้าพ่อแม่เป็นสิงโตต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของลูกและถามให้แน่ว่าอยากทำอะไร ไม่ใช่เพราะอยากทำเพื่อเอาใจแม่ ถ้าพ่อแม่เป็นนากต้องใจเย็นๆกับลูก แม้ว่าเราจะ active แต่ลูกต้องการความสงบบ้าง บางทีก็อยากจะอยู่กันสองคนกับแม่เพื่อคุยกันเงียบๆ ถ้าพ่อแม่เป็นโกลเด้นเป็นเหมือนลูก ก็อย่าเพิ่งลำเอียงเพราะว่าลูกเหมือนคุณ แม้ว่าจะเข้ากันได้ดีมากๆ ก็อย่าลืมลูกๆคนอื่นด้วย ถ้าพ่อแม่เป็นบีเวอร์ต้องวางงานที่ทำลงก่อน รับฟังลูกอย่างเต็มที่ เพื่อเติมความอบอุ่นให้ลูกด้วย และประเภทสุดท้าย ถ้าเป็นเด็กบีเวอร์เขาจะขยันลงรายละเอียดและรอบคอบ แต่สิ่งที่ต้องปรับคืออาจจะกังวลมากเกินไปจนไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ เขาชอบการมีแบบแผน ถ้าลูกยังเล็กเขาอาจจะเอาของเล่นมาเรียงตามขนาดตามสี และโวยวายเมื่อใครเอาสลับที่กัน อาจจะต้องชวนให้ลูกคิดว่ามีวิธีการเรียงแบบอื่นไหม แล้วมีข้อเสียไหมถ้ามันไม่ได้เรียงตามที่เขาเรียง ชวนเปลี่ยนมุมมองทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้ลูก แต่ถ้าเด็กโตเนี่ยเขาอาจจะเริ่มโฟกัสที่ผล คือพยายามแล้วแต่ผลไม่ดีก็จะเสียใจ เพราะไม่ตรงกับมาตรฐานสูงที่ตัวเองได้ตั้งไว้ เราต้องพยายามชมลูกว่าความพยายามสำคัญกว่าผล ให้โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้มากกว่า สิ่งที่ควรระวังกับลูกบีเวอร์คือ อย่าปรับแผนไปมาโดยไม่บอกล่วงหน้า ควรจะบอกว่าอีก 5 นาทีแล้วไปทำอันนู้นต่อนะลูก ถ้าพ่อแม่เป็นสิงโตมีลูกเป็นบีเวอร์ให้ใจเย็นลงหน่อย เพราะลูกบีเวอร์อาจจะไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่ขอเวลาคิดไตร่ตรอง ส่วนถ้าพ่อแม่เป็นนากอย่าลืมสัญญากับลูกบีเวอร์ต้องทำตามตารางที่ตกลงกันไว้ด้วย ส่วนถ้าพ่อแม่เป็นโกลเด้นอย่าตกใจถ้าลูกมีแผนของตัวเอง เราค่อยๆปรับค่อยๆคุยกันไป ถ้าพ่อแม่เป็นบีเวอร์เหมือนลูก เราต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นว่าทุกอย่างไม่ต้องสมบูรณ์แบบไปหมดก็ได้ เอาแค่พอดีพอดี แค่เนี้ยก็ดีพอแล้วอ่ะครบ 4 ประเภทเรียบร้อย คือถ้าเราไม่เข้าใจลูกในฐานะพ่อแม่เราอาจจะทำให้ลูกๆเครียด หรือทำให้ลูกๆหมดกำลังใจโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ บอกตรงๆว่าพอเข้าใจตัวเองและเข้าใจลูกมากขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เลี้ยงง่ายขึ้นคุยกันง่ายขึ้นมากๆจริงๆ เพราะเรารู้แล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบไปสายอ๋อเป็นบีเวอร์ชอบนำชอบกำหนดนู่นนี่อ๋อสิงโตมาแล้วโอ้ชอบประดิษฐ์สายติสมากโอ้เป็นนากคือเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน และคนหนึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งสไตล์ด้วยซ้ำดังนั้นการตักเตือนการสอนต้องใช้คนละวิธี เราต้องรักคนละแบบ แม้ว่าเรารักลูกเท่ากัน แต่ไม่มีทางเหมือนกัน เพราะเราห่วงเขาคนละเรื่อง ยิ่งถ้าเราเข้าใจเขามากขึ้นเท่าไหร่ เราจะยิ่งดูแลเขาได้ดีขึ้นเท่านั้น และรักเขาแบบที่เป็นเขาอย่างแท้จริง ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันวันนี้ แล้วพบกันใหม่ช่อง Mom Needs Matcha.